อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวิชาเรียน วิชาภาษาไทยเนาะชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ โดยคาบนี้ครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับบทอ่านที่4นะครับ บทอ่านที่มีชื่อ บทอ่านว่าขายอะไรดีที่หน้าโรงเรียนนะครับอย่างภาพประกอบนี้เลยเนาะ โดยนะครับถ้าตั้งแต่เราเรียนอนุบาลเลยใช่ไหมอนุบาลจนถึงตอนนี้เนี่ยม.2 เนี่ย เราคงสังเกตนะว่า หน้าโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีของขายตลอดเลยนะครับ ไม่ขาด จะมีของขายแทบทุกวันเลย จะมีแม่ค้า แม่ค้าขายขนมมาเวียนขายบ้างครับแม่ค้าลูกชิ้น แม่ค้าน้ำไอศครีมนะครับ ก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้เกือบทุกๆโรงเรียนเลยนะครับที่จะมีแม่ค้ามาขายของหน้าโรงเรียนเนาะ เนื่องจากว่า นักเรียนเนี่ยเวลาเห็น ของกินอะไรแบบนี้ก็ ถ้าไปโรงเรียนก็จะมีเงินใช่ไหมก็อยากจะซื้อนะครับ ยิ่งเป็นของกินเล่นพวกน้ำปั่นน้ำอัดลมขนมอันเนี้ยถูกใจนักเรียนเลยนะครับ ทีนี้ในบทอ่านนี้เขาบอกว่าขายอะไรดีที่หน้าโรงเรียนนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบทอ่านเนาะ ทีนี้ คาบนี้นะครับก็จะเป็นคาบเรียนสุดท้ายวิดีโอสุดท้ายของการเรียนของ ในภาคเรียนที่1ในปีนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ ก็จะมีการครูจะแจกข้อสอบปลายภาคให้กับนักเรียนนะแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของข้อสอบนั้นเดี๋ยวครูจะมาอธิบายนักเรียนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เนาะ ก็งานของเราเหมือนเดิมเลยนะครับจะมีทั้งใบงานแล้วก็การอัดวิดีโอนะครับถ้าใครอัด ไม่กล้าอัดวิดีโอตัวเองก็ให้ลอง บันทึกเสียงก็ได้แล้วก็ส่งมาให้ครูนะครับครูเปิดโอกาสให้นักเรียนหลายๆช่องทางเลยเนาะ ครูจำเสียงได้นะแต่ละคนว่าเสียงเป็นยังไงนะ แต่ว่าถ้าให้ดีอัดวิดีโอมาเลยดีกว่านะเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มัน นักเรียนก็น่าจะมีโทรศัพท์เกือบทุกคนแล้วนะ ถ้าไม่มีก็ใช้ของพ่อแม่ก็ได้ยืมมาอัดวิดีโอแป๊บเดียวเอง น่าจะไม่ถึง5นาทีนะครับตอนที่เราอ่านบทอ่านเนาะ ในเดือนกันยานี้เรามี ใบงานของเราจะมี4ใบนะ4บทอ่านทั้งหมดนะ เรียนส่งใบงาน4ใบแล้วก็ส่งวิดีโอมาให้ครู4วิดีโอนะครับโดยแยกวิดีโอนะครับอ่านบทอ่านที่1ก็แยกเป็น1วิดีโออ่านบทอ่านที่2ก็แยกเป็น1วิดีโอก็จะมีทั้งหมด4วิดีโอเนาะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ บทอ่านที่4กันเลยครับว่าเขาพูดถึงอะไรนะครับ ฮัลโหล นะครับไม่บทอ่านที่4นี้เนื้อหาจะไม่เยอะเลยนะครับจะเป็นบทสนทนาของ น่าจะเป็นนักเรียนนะบทสมมุติว่าเป็นนักเรียน3คนนี้นะครับ เขาพูดถึงคนที่1นะครับคนที่ชื่อว่าสุดานะครับเขาบอกว่าขายอาหารหรือขนมเด็กๆจะชอบมากที่สุดเพราะบางครั้งเด็ก ต้องรีบออกจากบ้านมาโรงเรียนตั้งแต่เช้าไม่ได้กินอะไรสักอย่าง พอตอนเย็นหลังเลิกเรียนท้องก็จะร้องต้องหาอะไรกินเมื่อมาเจอแม่ค้าขายขนมอาหารว่าง ที่หน้าโรงเรียนยังไงก็ต้องซื้อจะขายไอศกรีมข้าวเหนียวไก่ย่างซาลาเปาก็ได้ จริงไหมครับเพราะว่าตอนที่ครูยืน เวรหน้าประตูเวรรับนักเรียนนะครับก็จะเห็นเลยนะครับหลายๆคนนะครับรีบมาโรงเรียนนะครับ 7:30 น.นะครับมาโรงเรียนมาเช้านะครับแต่ว่า หลายๆคนเช่นกันไม่ทันที่จะกินอาหารเช้าที่บ้านนะครับ ก็จะมาซื้อขนมซื้อข้าวต้มร้านกะซ้อบ้างนะครับแล้วก็บางคนก็มากินอาหารที่โรงเรียนก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าอาหารเช้าก็เป็นสิ่งสำคัญเนาะแต่ บางคนก็กินข้าวในโรงอาหารเสร็จแล้วก็ออกไปซื้อขนมอีก นะครับยังไม่อิ่มนะครับทีนี้สมร เขาพูดว่าอย่างไรนะครับเขาบอกว่าทำเลหน้าโรงเรียนนะครับขายอุปกรณ์เครื่องเขียนสิเพราะนักเรียนจะต้องใช้และขาดไม่ได้สามารถเปิดร้านขายอุปกรณ์เครื่องเขียนที่หน้าโรงเรียนได้ตลอดนักเรียนรุ่นเก่าจบไปรุ่นใหม่ก็เข้ามาอีก อันนี้เขาพูดถึง แนะนำว่าให้ขายอุปกรณ์เครื่องเขียนเนาะ คนที่สอง เดี๋ยวครูไฮไลท์ให้คุณเน้นตรงนี้ คนที่สองเขาบอกให้ขายเครื่องเขียนคนแรกให้ขายขนมหรือว่าอาหารเนาะ ขายนี่ดีกว่า ขายไอศกรีมข้าวเหนียวพวกอาหารขนมต่างๆนะครับ คนที่3ส้มนะครับคนที่ชื่อส้มเขาบอกว่าเปิดร้านขายของน่ารักน่ารัก ดีกว่าโดยเฉพาะนักเรียนหญิงจะชอบซื้อไม่ว่าจะเป็นกิ๊บหนังยางโบผูกผมเพราะมีให้เลือกหลากหลายสีรวมไปถึงเครื่องประดับต่างๆเช่นต่างหูกำไลข้อมือแหวนถึงแม้ว่าเด็กนักเรียนจะใส่ไปโรงเรียนไม่ได้แต่ก็ใส่ตอนไปเที่ยวตอนอยู่บ้านหรือตอนปิดเทอมได้และยังอาจจะเสริมด้วยการขายหนังสือนิยายหรือการ์ตูนไปด้วยก็ได้ เด็กวัยรุ่นจะชอบอ่านเป็นพิเศษอันนี้เขาบอกว่าแนะนำให้เปิดร้านขายของ น่ารักน่ารักหรือว่าร้านกิฟต์ช็อป สมัยนี้เนาะ สามคนนี้ก็จะไอเดียไม่เหมือนกันนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อคำถามนะครับ ข้อ 16 นี้นะครับเขาถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับกอไก่ แถวแถวโรงเรียน มักมีร้านขายขนมตั้งอยู่ แถวแถวโรงเรียนก็จริงนะข้อนี้ ขอไข่อะไรอะไร อะไรอะไรก็ขายได้ถ้าตั้งหน้าโรงเรียน จริงทุกอย่างไหม อะไรอะไรก็ขายได้เช่นอะไรบ้างอะ ถ้ามีคนมาขายของใช้ภายในบ้านขายสบู่ขาย ผงซักฟอกอย่างเงี้ยนักเรียนก็ไม่ซื้อนะเพราะว่ามันเป็นของที่ไม่ตรงกับความต้องการของนักเรียน แสดงว่าข้อนี้จริงนะไม่ ถูกหรือว่าไม่ถูกนะครับข้อควายร้านขายเครื่องเขียนที่อยู่ใกล้โรงเรียน มักขายดีนี่เป็นของที่นักเรียนต้องใช้นะ งองูร้านขายของน่ารัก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  หน้าโรงเรียนควรจะมีการ์ตูนวางขายด้วย ก็จริงเหมือนกันข้อนี้นะครับทีนี้อะไรที่มันไม่จริง ขอไข่ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ขายทุกอย่างเลยขายได้หน้าโรงเรียนจะขายดี จริงหรือเปล่าข้อนี้ นะครับเรามาดูข้อที่17เขาถามว่าข้อความใดนะครับที่ทั้ง3คนน่าจะมีความเห็นตรงกัน กอไก่เมื่อเด็กรู้สึกหิวก็ต้องหาซื้อของกิน ของกินเนี่ยเขาพูดถึงแค่คนเดียวนะทั้ง3คนไม่ได้พูดถึงของกินข้อนี้ก็ไม่ใช่นะครับขอไข่นะครับอันนี้คือวิธีการ เขาเรียกว่าวิธีการหาคำตอบเนาะ ข้อ1ก็ไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่า3คนนี้เขาพูดถึงการขายของที่ไม่เหมือนกันเลยเช่นสุดาเนี่ย สุดาก็ขายอาหารเนาะพวกของกินต่างๆสมอนก็ขายเครื่องเขียนขายอุปกรณ์เครื่องเขียนแล้วก็ส้มก็ขายพวกของกิฟต์ช็อปของ น่ารักน่ารักนะครับพวกโบกำไลพวกนี้เนาะ เพราะว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นก็ข้อกอไก่นี่ก็ ถูกหรือผิดน่าจะเห็นไม่ตรงกันแล้วนะ ทีนี้เขาถามว่า สิ่งที่ทั้ง3คนเนี่ยเห็นตรงกันนะครับ ขอไข่เขาบอกว่าเด็กผู้หญิงชอบซื้อของน่ารักน่ารักมากกว่าผู้ชาย ขอไข่นี้ส้มคนเดียวที่พูดนะไม่ได้พูดกันทั้ง3คนขอควายอุปกรณ์การเรียนเป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับนักเรียน อุปกรณ์การเรียนนี้ก็สมรพูดคนเดียว ทีนี้ข้ององูทำเลหน้าโรงเรียนเหมาะสำหรับการขายสินค้าสำหรับนักเรียน สินค้า ทั้ง3คนนี้เขาพูดถึงสินค้าสำหรับนักเรียนหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นอาหารก็เป็นสินค้าที่ขายสำหรับนักเรียนนะอุปกรณ์เครื่องเขียนก็ใช้สำหรับนักเรียนแล้วก็ของ กิฟต์ช็อปเนี่ยก็เหมาะสำหรับ วัยนักเรียน นักเรียนคือไม่ใช่ว่า เหมาะก็คือ เป็นวัยที่ชอบของน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับเหมาะที่จะขายหน้าโรงเรียน ทีนี้ข้อไหนที่ทั้ง3คนเห็นตรงกันนะครับ ประเด็นไหนที่ทั้ง3คนเห็นตรงกันนะครับ ก็ตอบข้อนั้นไปนะครับ18นะครับข้อ18เขาถามว่า ถ้าต้องเปิดร้านขายเครื่องดื่มบริเวณหน้าโรงเรียนนักเรียนคิดว่าควรขายเครื่องดื่มประเภทใดเพราะเหตุใดเพราะอะไร ควรขายเครื่องดื่มประเภทใด เพราะอะไรไม่เอาน้ำกระท่อมนะถึงว่าน้ำกระท่อมมันจะถูกกฎหมายแล้วแต่ว่า มันก็น่าจะไม่เหมาะมาขายหน้าโรงเรียนนะเอาไว้แบบขายให้กับคนที่มีอายุ18ปีขึ้นไปนะครับหรือว่าในวัยผู้ใหญ่เนาะ อาจจะไม่เหมาะมาขายหน้าโรงเรียนนะครับใครตอบข้อนี้ครูขออนุญาตตัดคะแนนไปก่อนนะครับไม่ให้คะแนน แล้วก็อีกนิดนึงนะครับเครื่องดื่มที่จะมาขายหน้าโรงเรียนเนี่ยอาจจะต้องเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของนักเรียนด้วยนะครับก็จะดีครูก็จะให้คะแนนพิเศษนะครับ ทีนี้ ก็อยู่ที่ความคิดของนักเรียนแล้วว่านักเรียนจะนำขายเครื่องดื่มอะไรหน้าโรงเรียนแล้วก็เพราะอะไรนะครับ เพราะอะไรขาย อะไร ใน เครื่องดื่มที่มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพอะไรก็ว่ากันไปน้ำผลไม้นะครับตัวอย่างนะ ทีนี้เพราะอะไร เพราะก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลของนักเรียนเลยเนาะ ที่นักเรียนจะขายน้ำนี้เพราะอะไร น้ำแล้วก็เขียนเหตุผลนะครับก็เป็นคำตอบของข้อ18นี้นะครับ ข้อ19นะครับเขาถามว่าถ้าหากนักเรียนมีโอกาสได้เปิดร้านขายของหน้าโรงเรียนนักเรียนจะขายสินค้าประเภทใด ครูเขียนว่าประเภทใด ขอโทษนะแก้ในใบงานด้วยนะครับ เพราะเหตุใดนะครับ ถ้าเรามีโอกาสเปิดร้านขายของหน้าโรงเรียนเนี่ยเอาเป็นความคิดของนักเรียนเลยที่ไม่เกี่ยวกับบทอ่านนี้ก็ได้นะครับนักเรียนอยากจะขายของอะไร แล้วแต่เลยนะจะเป็นของเล่นอะไรหรือว่า แล้วแต่เลยแล้วก็ให้เหตุผลมาด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะพิจารณาจากเหตุผลของนักเรียนเองนะครับ แล้วก็ข้อที่20เขาถามว่าบทอ่านที่4เนี่ยมีที่มาจากแหล่งใด ข้อนี้ครูจะขออนุญาตไม่อธิบายนะครับจะลองดูว่านักเรียน สามารถรู้หรือยังว่าเวลาการดูที่มาของบทอ่านเนี่ยดูมาจากไหนเพราะว่าในหลายๆบทอ่านที่ผ่านมาเนี่ย7 8 เกือบ10 บทอ่านแล้วนะที่ผ่านมาเนี่ยที่ครูได้อ่านวิดีโออธิบายเนี่ยครูก็จะบอกถึงว่าบทอ่านนี้มีที่มาจากไหนนะครับ ดูตรงไหนว่าที่มาของบทอ่านนี้มาจากหนังสือเล่มไหนหรือว่ามาจากเว็บไซต์อะไร นะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็เขียนลงมาด้านล่างนี้เลยนะครับ ขอไม่อธิบายนะข้อนี้ครูจะลองวัด ความรู้ของนักเรียนจากที่ครูเคยสอนผ่านๆมาเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคาบเรียน วิชาภาษาไทยเนาะในส่วนของการอธิบายบทอ่านที่ 4 นะครับ ขายอะไรดีที่หน้าโรงเรียนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมอ่านวิดีโอด้วย อ่านวิดีโอระหว่างที่ตัวเองอ่านบทอ่านด้วยนะครับไม่ต้องเขินนะครับเพราะว่าส่งมาให้ครูดูแค่คนเดียวไม่ได้ไปลงครูไม่ได้เอาไปลงในเฟซแน่นอนนะครับรับประกันได้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกแล้วก็งานค้างงานเก่าๆนะครับในส่วนของเดือนที่แล้วใครยังไม่ได้ส่งก็ให้นำมาส่งที่ครูประจำชั้นนะครับ ในวันพรุ่งนี้หรือว่าวันพฤหัสก็ได้นะเพราะว่าเขาจะนัดรับใบงานสัปดาห์นี้ของมัธยมเนี่ยในวันพุธและก็วันพฤหัส2วันนะครับ เราบริหารเวลาดีๆนะครับในการมาส่งงานเนาะ แล้วก็ให้มาส่งในช่วงเวลา9โมงนะครับ9โมงถึงประมาณบ่าย3เนาะ ในช่วงเวลานี้ก็จะมีคุณครูเขาอยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นักเรียนเนาะช่วงนี้อาจจะงานเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะได้ นักเรียนทำใบงานนี้เสร็จส่งอันนี้เสร็จปุ๊บก็จะได้รับเป็นส่วนของข้อสอบนะครับแล้วก็ทำข้อสอบเสร็จเราก็จะมีปิดเทอมนะ ตอนนี้นักเรียน ไม่ค่อยรู้สึกว่าปิดเทอมไม่ค่อยสำคัญแล้วนะเพราะว่าปิดมา ตอนเรียนออนไลน์นี่ก็เหมือนกับปิดเทอมเนาะปิดมาประมาณกี่เดือนแล้วนี่4เดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่ เมษาเนาะ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา นี่ก็หมดกันยาไปอีก1เดือนก็6เดือนแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่บ้านเนาะ แล้วก็เดี๋ยว ถือว่าเป็นการพักจากการเรียนออนไลน์แล้วกันนะมันจะมีช่วงปิดเทอมประมาณ2สัปดาห์นะครับปิดเทอมเล็กนี้แล้วก็เราจะกลับมาเรียนออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่งใน รู้สึกว่าจะเป็นเดือน น่าจะเป็นเดือนตุลาเนาะเดือนพฤศจิกายนนะครับเราก็จะกลับมาเจอกันอีกครั้งใน การเรียนออนไลน์เนาะเพราะว่า เทอม2เราครูคิดว่านะในความคิดของครูคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ เรียนที่โรงเรียนเพราะว่ายอดของปัตตานีเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ฝากให้นักเรียนดูแลตัวเองด้วยนะครับ คาบนี้ครูก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์